พระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษาที่ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.กระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารหกแห่งได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งจังหวัดนครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสองจังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสามจังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองจังหวัดสงขลาและโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยอาทิคอมพิวเตอร์โทรทัศน์วีดิทัศน์เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ดีของนักเรียน พระองค์ทรงทราบดีว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาสในด้านการศึกษา ซึ่งทั้งหกโรงเรียนดังกล่าวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองพร้อมพระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนอาทิ โครงการอาชีพอิสระรวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนทรงติดตามผลการศึกษาและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ